สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามในตอนนี้ในประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศเมียนมากันดีกว่า ก็กำลังเกิดการรบดุเดือดเลยถูกไหมรัฐฉานเนี่ยก็รุมกินโต๊ะกองทัพพม่านะครับมีการต่อสู้กันหลากหลายจุดมากๆ ต้องอพยพคนไทยเนี่ยออกมากลับมาสู่ประเทศไทยเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีเรื่องต่างๆนานาเนี่ยเกิดขึ้นในเมียนมามากมาย แต่เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยเนี่ยนะครับก็คือเขากำลังรบกันอย่างดุเดือดอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของทหารพม่าเนี่ยจะถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องแบบสรุปแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมสามารถไปดูสรุปเหตุการณ์ตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำลงเอาไว้ให้ในช่อง History World แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงผลกระทบที่เราอาจจะไม่ได้คิดแล้วกันนะ ว่าการสู้รบในเมียนมาเองอ่ะมันจะส่งผลอะไรมาถึงประเทศเราประเทศไทยได้ ถามว่าส่งผลไหมแน่นอนส่งผลอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเราจะแยกกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ประเทศเดียวกัน อยู่กันคนละรัฐบาลถูกไหมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะนโยบายก็ไม่ได้นโยบายเดียวกัน เงินเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นเงินคนละสกุลกัน เพราะฉะนั้นเองอ่ะมันจะไปเกี่ยวอะไรกันได้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเมียนมาเองเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทยยาวเป็นพันกิโลเลยนะครับ 2,000 กิโลเนี่ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมมันจะไม่เกี่ยวอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเศรษฐกิจเนี่ยก็มีการซื้อขายไปมาหาสู่กันเป็นปกติอยู่แล้วนะพอเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยก็กระทบด้านการส่งออก หรือว่ากระทบในหลาย ๆ ภาคของธุรกิจ แต่หนึ่งสิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าด้วยความที่พรมแดนเนี่ยมันติดกันเยอะมากๆนะครับก่อนหน้านี้สมัยก่อนพม่าเขาก็มีรบกันถูกไหมย้อนกลับไป 20-30 ปีเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้คนเมียนมาเองอ่ะต้องลี้ภัยสงครามเนี่ยนะครับอพยพมาเข้ามาเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในประเทศไทยเต็มไปหมดเลยนะครับผมหรือณปัจจุบันนี้เองเนี่ยตลอดช่วงเวลาเป็น 10 ปีที่ผ่านมาก็มีคนเมียนมาเข้ามาทำงานในไทย ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายมากมายเลย ตรงนี้เองเนี่ยเป็นภาพที่เราเห็นอย่างชัดเจนและหากเราย้อนกลับไปในยุคก่อนที่มีการต่อสู้กันที่ทำให้ต้องมีผู้ลี้ภัยสงครามเนี่ยก็บอกไว้เลยว่ามีคนเมียนมาเนี่ยย้ายเข้ามาในไทยเนี่ยนะครับหลบเข้ามาในไทยเนี่ยทั้งถูกและผิดกฎหมายนะมากกว่า 1 ล้านคนอีก แล้วก็ในตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็เห็นเลยว่ามีการลักลอบเข้าประเทศไทยมาอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้ามันเกิดการสู้รบจนรุนแรงจนผู้คนเนี่ยอยู่กันไม่ไหวนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเลยครับมันก็จะเกิดการอพยพครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งนั่นเอง ซึ่งถามว่าอพยพมาไหนนะครับก็ด้วยความที่พรมแดนติดกันยาวขนาดนี้เนี่ยมันก็มาที่ไทยอ่ะเป็นจำนวนเยอะมากๆอยู่แล้ว แล้วไทยเองอ่ะเป็นประเทศที่เศรษฐกิจเข้มแข็งกว่าเยอะถูกไหมก็มาหางานมาทำอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย มาลักลอบอยู่มาอยู่ห้องเช่ามาหางานทำตรงนี้เองเนี่ยถามว่าส่งผลอะไรกับประเทศไทย แค่มีคนมาเพิ่มสักล้านคนเนี่ยบอกไว้เลยว่า มีผลเยอะมากๆนะครับผมแน่นอนแหละแรงงานจะทะลักเข้ามานะครับแล้วก็มาแย่งแรงงานคนไทยมาทำงานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่งานที่คนไทยทำอันนี้มันก็อาจจะไม่ได้แย่งกันแต่แบบว่ามันก็จะมีอันที่มาแย่งอันที่คนไทยทำนั่นแหละยังไงซะมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นผู้ลี้ภัยมาบางคนอาจจะมาแบบผิดกฎหมายถูกไหมไม่ได้มีอะไรติดตัวมาเลยนะครับก็อาจจะมีการก่ออาชญากรรมมีการก่อเหตุต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้คือเราจะบอกว่าทุกคนจะไม่ก่อเหตุเลยได้ไหมโหถ้ามากันล้านคนเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีเหตุต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมถูกไหมในอัตราส่วน1ล้านคนน่ะมันต้องมีคนที่ไม่ดีบ้างแหละมันต้องอยู่ในนั้นนะแล้วมันก็มาก่อเหตุแล้วด้วยความที่ว่าหลายๆคนเนี่ยมาโดยไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยอ่ะยิ่งถ้าเป็นคนไม่ดีอ่ะก็อาจจะไปปล้นไปก่อเหตุอะไรต่างๆที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปัญหาเนี่ยผมคิดว่ามันต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยแล้วถามว่าเฮ้ยการข้ามพรมแดนมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคือมันก็ไม่ได้ง่ายในหลายๆจุดหรอกแต่พรมแดนมันยาวมากไงมันไม่ได้เป็นพรมแดนที่มีด่านตรวจทุกจุดหลายๆที่เป็นป่าเป็นอะไรหมดเลยนะครับผมก็มีการเล็ดลอดเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติได้นั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต้องแบบดูอย่างใกล้ชิดเลยเพราะมันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยของเราเลยนะต่อสังคมต่อเศรษฐกิจไทยเลยอาจจะส่งผลมากกว่าที่เราคิดก็ได้คืออันนี้แค่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงถูกไหมมันอาจจะส่งผลในอีกหลายๆแง่มุมเนี่ย ได้หมดเลยนะคือมีความเป็นไปได้อีกเต็มไปหมดที่เราอาจจะไม่ได้มาพูดถึงนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ